เจ้าหน้าที่เข้า ถ้าเผื่อมองลงไปข้างล่างจะเห็นญาติผู้ป่วยนั่งรอกันเป็นแถวอยู่ข้างล่าง นะครับอันนั้นเป็น Public เราเรียกว่า Public แต่ส่วนนี้เป็น semi sterile คือกึ่งสะอาด กึ่งสะอาด
กึ่งสะอาด
เดี๋ยวเข้าไปในห้องผ่าตัดจะสะอาดกว่านี้ <laughs> จะสะอาดที่สุด เราเดินมาอีกส่วนหนึ่งแล้วนะ
ค่ะ
เมื่อกี้เราคุยกับคนไข้ข้างนอกใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
นั่นนี่ผ่านประตูเข้ามาอีกชั้นหนึ่งแล้ว
โอ
ชั้น้นี้จะสะอาดขึ้นไปอีกนะครับ จะเห็นว่าชั้นนี้ถ้าเกิดเรามองไปไกลๆจะเห็นผู้ป่วยนั่งรออยู่คนหนึ่งเห็นไหมครับทางด้านขวามือ และเห็นประตูทางด้านซ้ายมือ นั่นนะคือประตูห้องผ่าตัดจริงๆอันนี้ในพื้น้ที่นี้ก็อยากจะขอแนะนำให้รู้จักกับ
โอ
คุณนวชนนะครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นพยาบาลหัวหน้าห้องผ่าตัดนะฮะอยากจะมีข้อมูลให้เกี่ยวกับห้องผ่าตัดแล้วก็เกี่ยวกับโครงการนี้นะครับ
ค่ะ
เชิญนะครับ
ค่ะ อยากจะทราบว่าโครงการเนี้ยค่ะอ่ามีทราบว่ามีอาสาสมัครมาช่วยในการผ่าตัดด้วยอยากทราบว่าเป็นอาสาสมัครจากที่ไหนบ้างแล้วก็ทราบได้ไงคะว่าแบบต้องมาสมัครเป็นอาสาสมัครที่นี่ค่ะ
อ๋อ ก็เอ่อ ต้องขอแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือส่วนของคนไข้เองกับส่วนของอาสาสมัครคือเจ้าหน้าที่ที่มาให้บริการ ส่วนของคนไข้เองเนี่ยเราก็ฉลองครบรอบ แปดสิบ ปีของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ เราก็รับคนไข้ แปดสิบ รายตามโครงการวัตถุประสงค์โครงการ ในส่วนของเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ในแต่ละวัน เราทำได้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าการใช้ห้องผ่าตัดในแต่ละวันก็จะต้องมีระยะเวลาของมันอยู่นะ ในโครงการนี้เราจะเปิดทั้งหมด สี่ ครั้งนะคะ เพื่อให้ครบ แปดสิบ ราย หนึ่ง หนึ่งวันเนี่ยเราจะทำได้ประมาณ ยี่สิบ รายเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งห้องผ่าตัดเราก็จะเปิดบริการเนี่ยให้สำหรับโครงการนี้อยู่ สี่ ห้อง นะ ก็เฉลี่ยแล้วก็ประมาณห้องละ ห้า ราย นะคะ ห้องละ ห้า ราย ก็ เท่าที่เคยทำมาสอง สองครั้งนะคะ ทำผ่านไปแล้ว สอง ครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะคะ ที่ผ่านไปแล้ว สอง ครั้งเนี่ยเสร็จประมาณ สี่โมงเย็น ห้าโมงเย็นแล้วค่ะนะคะ ห้าราย ห้ารายต่อ ห้ารายต่อห้องเนี่ยค่ะนะคะ รวมแล้วก็คือวันหนึ่งประมาณ ยี่สิบ ราย นะ ค่ะ
อืม
ก็สำหรับในส่วนของอาสาสมัครก็จะมีหลายส่วนนะคะ เพราะว่าเราใช้บุคลากร เอ่อ ค่อนข้างเยอะประมาณเกือบ สี่สิบ คนนะคะ เกือบ สี่สิบ คนต่อวัน ก็จะประกอบไปด้วยทั้งพยาบาลนะคะ นอกจาก นอกจากแพทย์ผู้ทำผ่าตัดแล้ว ก็จะมีพยาบาลนะคะ มีผู้ช่วยพยาบาล มีพนักงานช่วยการพยาบาล ถึงคนงานก็ต้องมีอาสาสมัครด้วยเหมือนกัน ในส่วนของแพทย์เนี่ยก็จะได้อาสาสมัครไม่ว่าจะเป็นอาจารย์แพทย์ ก็คืออาจารย์วันนี้ ก็คือในแต่ละวันก็จะหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันมานะคะ ส่วนวันนี้ก็ได้พบแล้วนะคะ กับอาจารย์ทิพย์
ผ่า
นภานะคะ อาจารย์ทิพย์นภาวันนี้ก็จะมาช่วยอยู่ในโครงการนี้ด้วย หลักๆก็จะเป็น Resident ด้วยนะคะ Resident ก็จะเป็นอาสาสมัครที่จะเข้ามาช่วยช่วยงานเราเป็นตัวหลักเลย พยาบาลก็จะได้มาจากหลายๆแหล่งนะคะ หลายๆโรงพยาบาล ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ศิษย์ของ นักศึกษาเวชปฏิบัติทางตานะคะ เป็นหลักสูตรการพยาบาลเฉพาะทาง
แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่อาสาสมัครคนสวยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรคะ
พิชาพัฒน์ค่ะ
อ่าพี่มาจาก
ธนนท์วุฒิฉัตร
หน่วยงานไหนคะ
งานการพยาบาลผู้ป่วยผ่าตัดค่ะ
อืมแล้วไม่ทราบว่าพี่ทราบการมาเป็นอาสาสมัครได้อย่างไรคะ
อ๋อพอดีงานงานนี้เป็นงานที่งานการพยาบาลผู้ป่วยผ่าตัดคือคิดโครงการขึ้นมาแล้วก็คุณนวชนนะคะหัวหน้างานเนี่ยก็ได้ประสานงานกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเช่นหน่วยงานเอ่อเนี่ยค่ะงานการพยาบาลผู้ป่วยก่อนและหลังผ่าตัดแล้วก็แล้วก็งานงานผู้ป่วยนอกค่ะจากศูนย์
อืม ค่ะแล้วพี่รู้สึกไงบ้างคะที่ได้มาเป็นอาสาสมัครในการผ่าตัดต้อเนื้อ แปดสิบ ปีครั้งนี้คะหมายถึงท
รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจนะคะและอย่างหนึ่งก็เป็นการทำการกุศลนะคะ
จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะคะเราทุกคนต้องเปลี่ยนชุดมาเป็นชุดเข้าห้องผ่าตัดแล้วค่ะตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ
<laughs> ใช่ เพราะว่าใครที่เข้ามาก็จะงงๆ ลึกลับซับซ้อนเนาะ
ใช่ค่ะ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพอเข้ามาแล้วนะ
ขึ้นไปขึ้นมาใช่ค่ะ
ใช่ แต่ว่ามันเป็นความจำเป็นครับ โรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลเนี่ย ห้องสัตว์ห้องผ่าตัดเนี่ยจะเป็นห้องที่สะอาดที่สุด
อืม
เพราะฉะนั้นการเข้ามาแต่ละช่วงเนี่ยมันจะมีความสะอาดมากขึ้นเรื่อยๆ เราเดินอยู่ข้างนอกติดฝุ่นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
พอเข้ามาปั๊บเนี่ยเขาต้องให้เราเปลี่ยนเสื้อผ้า
อืมเพื่อความปลอดภัยของคนไข้ใช่ไหมคะ
นะฮะ ใช่ อันนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวลงไปจะสะอาดกว่านี้อีก จะสะอาดขึ้นไปเรื่อยๆ
จะสะอาดขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะเป็นขั้นบันได
ใช่ฮะ จนกระทั่งถึงห้องผ่าตัดจริงๆนั่นแหละที่คนไข้นอนอยู่ที่นั่นนั่นจะสะอาดที่สุด ระบบปรับอากาศก็เหมือนกันนะน้องฮะ ห้องนั้นจะเป็นห้องที่สะอาดที่สุด
อื
แรงดันสูงสุดอะไรเงี้ย
ม
เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลถึงมันถึงมีระบบหลายระบบเข้ามาเกี่ยวข้อง ความวุ่นวายมันก็เยอะ ครับ เดี๋ยวเราลงไปเลยไหม
โอเคค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ใส่เสื้อใส่หมวกแล้วนะ
พร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีหน้ากากติดอีกทีหนึ่ง
โอเคค่ะค่ะ
โอเคครับฮะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่บริเวณห้องผ่าตัดใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ อันนี้เป็นพื้นที่ที่เป็นเราเรียกว่าเป็นส่วนพักฟื้นนะคือคนไข้ใหม่ก็จะเข้ามาในส่วนนี้
อืม
คนไข้ที่ทำผ่าตัดเสร็จแล้วก็อยู่ในพื้นที่นี้ แต่ยังไม่ใช่ตัวห้องที่ใช้ผ่าจริงๆนะครับ
อืม
ห้องที่ใช้ผ่าจริงๆเราจะเข้าไปอีกพื้นที่หนึ่ง
อ๋อ
นะ วันนี้ก็อย่างที่ว่ามันเป็นวันของโครงการ แปดสิบ ปีใช่ไหมครับ
ค่ะ
ในการผ่าตัดต้อเนื้อ เพราะฉะนั้นก็จะมีคนไข้ที่ปิดตาอยู่อะไรอยู่ เดี๋ยวเราคงจะได้สัมภาษณ์กัน ก่อนอื่นผมคิดว่าน้องรู้จักกับอาจารย์ทิพย์นภาก่อนไหมฮะอาจารย์ทิพย์นภาเนี่ยอาจารย์เป็น
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ตาแผนกตานะครับ
อืม
ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ อาจารย์จะได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับรายละเอียดของโครงการ และเกี่ยวกับโรคนี้ว่ามันเป็นยังไงกันครับเดี๋ยวเชิญอาจารย์ทิพย์นภาครับ
สวัสดีค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะโรคต้อเนื้อนี้เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ค่ะโรคต้อเนื้อนะคะก็เป็นโรคที่เกี่ยวกับตาที่เจอได้ค่อนข้างเยอะในประเทศไทยนะคะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากการที่สัมผัสกับแดดลมฝุ่นเนี่ยเป็นเวลานานๆนะคะทำให้ตาขาวเนี่ยยื่นเข้าไปในตาดำค่ะซึ่งถ้าหากปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีค่ะจะทำให้ส่งผลต่อการมองเห็นได้ค่ะ
อืมก็คืออาจจะทำให้ตาบอดได้อย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะจะทำให้การมองเห็นแย่ลงได้หากไม่ได้รับการผ่าตัดอย่างทันท่วงทีค่ะ
แล้ววิธีการรักษานี้คือการผ่าตัดอย่างเดียวเลยเหรอคะ
ค่ะส่วนใหญ่ก็เราจะเริ่มด้วยการให้ผู้ป่วยนี่หลีกหลีกเลี่ยงแดดลมฝุ่นนะคะตัวกระตุ้นทั้งหลายที่จะทำให้โรคแย่ลงได้หากเริ่มมีผลต่อการมองเห็นแล้วเนี่ยก็จะต้องรักษาด้วยการผ่าตัดค่ะ
อืม ต้อเนื้อกับต้อลมนี่เหมือนกันไหมคะ
อืมต่างกันค่ะต้อลมเนี่ยคือระยะแรกๆของต้อเนื้อค่ะต้อลมเนี่ยคือเยื่อบุตาขาวที่อ่านูนขึ้นมานิดหน่อยแต่ว่ายังไม่ส่งผลต่อการมองเห็นหากต้อลมเนี่ยแย่ลงก็จะเริ่มยื่นเข้ามาในตาดำกลายเป็นต้อเนื้อค่ะ
อ๋อ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่บริเวณห้องผ่าตัดเลยใช่ไหมคะอาจารย์
อืม ใช่ใช่
จะเรียกได้ว่าโอ้โหบรรยากาศในห้องนี้นี่ก็ ดูสะอาดเอี่ยมอ่องนะคะ
ฮะ
ค่ะ
จะเห็นว่าพอเข้ามาแล้วสิ่งแรกที่เราสัมผัสได้ก็คือความเย็น ใช่ไหมฮะห้องนี้เย็น เนื่องจากว่า เอ่อระบบปรับอากาศเนี่ยเขาจะทำอุณหภูมิอยู่ประมาณสักยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ดเย็นๆจะค่อนข้างเย็นเพราะเวลาทำผ่าตัดนะครับน้องจะ พวกที่ศัลยแพทย์ที่ทำผ่าตัดเนี่ยเขาจะต้องใส่เสื้ออีกชั้นนะ
อืม
เสื้ออีกชั้นชั้นนอกสุดท้ายชั้นสุดท้ายเนี่ยอันนี้จะเป็นเสื้อที่ใช้ฆ่าเชื้อมาเลย นะเสื้อเสื้อเสื้อจะปลอดเชื้ออย่างเด็ดขาด
อืม
นะทีนี้พอเรามาดูนะครับ จะมีโต๊ะ วางเครื่องมือ นะฮะจะเห็นคุณพยาบาลที่ช่วยผ่าตัด นะคอยส่งเครื่องมือนะครับเขาจะเป็นผู้ดูแลโต๊ะนี้
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะกิฟก็อยู่กับผู้ป่วยที่เพิ่งผ่านการเข้ารับการผ่าตัดต้อเนื้อเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะหลังผ่าตัดค่ะ
รู้สึกดีขึ้นค่ะ ไม่ค่อยเจ็บเท่าไรค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
มีความกังวลไหมคะก่อนก่อนเข้าห้องผ่าตัดนี้กลัวเจ็บไหมคะ
มีมีบ้างค่ะ กลัว เจ็บ เหมือนกันค่ะ <chuckles>
อ๋อแล้วอย่างนี้ผู้ป่วยได้ทราบโครงการรายละเอียดโครงการได้ยังไงคะว่าเอ๊ะทำไมถึงว่ารู้ทราบว่ามีการผ่าตัดต้อเนื้อที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ค่ะ
ค่ะ ก็มาตรวจเช็กค่ะ ตอนแรกคุณหมอก็แนะนำเข้าโครงการนี้ค่ะ ก็บอกว่าแนะนำว่าไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไร ก็เลยอยากมาเข้าค่ะ
อื ม อืม
ค่ะ
ระหว่างผ่าตัดเจ็บไหมคะ
ก็ไม่เจ็บค่ะ คุณหมอมือเบามากเลยค่ะ <chuckles>
อ๋ออย่างนี้ข้างที่ปิดนี้คือข้างที่ทำผ่าตัดใช่ไหมคะ
ค่ะข้างที่ผ่าตัดแล้วค่ะ
อืมแล้วอย่างนี้คุณหมอแนะนำว่าไงคะการดูแลแผล
ก็ห้ามโดนน้ำ สอง อาทิตย์ค่ะ แล้วก็ <chuckles> ห้ามโดนน้ำ แล้วก็เอาผ้าชุบเช็ดหน้าตลอด
อ๋ออย่างนี้แผลปิดไว้นานไหมคะ
ก็ สอง อาทิตย์ค่ะเอาวันเดียวค่ะ
อ๋อ
วันเดียวเปิดได้ แต่ว่า สอง อาทิตย์ที่เปิด มา มา ไอ้ตัดไหม